โอ้ my god บอสบัก ทะลุหิน กราบสวัสดีทุกท่านสำหรับคนที่เข้ามาดูนะครับผมไม่มีใครเข้ามาดูก็ช่างมัน เราจะทำไปตาม step ของเรานะครับผม อ่าวันนี้เราจะมา เชิงรีวิวดีไหมแต่ว่าก็ไม่รีวิวเรียกรีวิวก็ดันนะ นัดกับใครดีไม่มีอะไรใครนัดโอเคบ่นอะไรไม่รู้ เอาวันนี้จะมาเล่นเซิร์ฟเอ่ออีบัวนะครับผมไม่ได้มาเล่นสิ มารีวิวอ่าไม่เขาไม่ได้จ่ายด้วยนะครับผม นะครับผม นะครับผมด้วยไม่เข้าใจ อ่าเซิร์ฟนี้ผมเล่นไปเมื่อวานนะครับผมตาเดียวเลยอ่า วิธีการดาวน์โหลดครับผมหน้านี้เลยปักเข้าให้ เราจะแปะลิงก์เว็บนี้ไว้นะฮะนะผม ไม่เอาคำว่านะผมได้ไหมครับผม ใส่จะไม่ได้นี่คือเว็บเพจเขานะครับนี่เราจะไม่โปรโมทอะไรมากมายเราก็จะโปรโมทตัวเกมกดโหลดไปเลยแต่เรากดโหลดไปแล้ว <laughs> ไฟเกมอยู่นี่ครับ นี่แล้วก็ให้มาดูอ่าระบบ นี่ก่อนละกัน ใส่แป๊บอ่าพอล็อกอินเสร็จแล้วนี่อ่าตัวพวกนี้จะไม่ขึ้นนะฮะเว็บเอ่อตรงนี้น่าจะเป็นข้อเสียข้อหนึ่งนะฮะคือรูปไม่ขึ้นเลยคนทำเว็บนี่เอง <laughs> เอ่อแล้วก็อ่าเติมปกติระบบเช่าไม่มีแลกไอเทมอ่ามีพิเศษคือ พิเศษหรือเปล่านะผมก็ไม่รู้เหมือนกันคือ ฟาร์มแล้วเอาแร่มาเป็น จี ซี ครับผมนี่ไอเซนนี่คือหาง่ายสุดนะครับผม ราเกอร์อันนี้ก็หาง่ายอยู่เหมือนกันแต่สี่ชิ้นเป็นห้าสิบ จี ซี อันนี้ก็เริ่มหายากแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบ จี ซี โอ้ ไอเจ้าทอสอันนี้เราก็มีฮะมีหมดเลย ตอนนี้ผมแลกไปแค่ชุดหนึ่งนะฮะแบบ เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อวันสองกันไม่ใช่เหรอช่างมันเถอะ เอาใส่จะไม่มีครบนะ เสร็จแล้วก็ไม่มีอะไรครับผมเอ่อ user สามพันคนตอนนี้ออนไลน์ห้าสิบเอ็ดคนเราจะเข้าดูเกมกันดีฟ่าอุ้ยเย้ เจเดเดม หน้าตัวเป็นอย่างนี้นะฮะคนสมัครสมาชิกก็ปกติเลยครับท่าน โอ้โหนี่แหละคือตัวของเราเซิร์ฟนี้มันก็ออกแนวแฟนตาซีหน่อยครับนี่ ดูของที่เราฟาร์มมาเมื่อวานน่ะส่วนใหญ่ก็ได้ อ่าอันนี้คือเวลาประมาณให้ดูเลยกันคือประมาณเกือบชั่วโมงอ่ะชั่วโมงหนึ่งเลยนี่หว่าที่เราฟาร์มมานะฮะคือ ได้ประมาณนี้ฮะนี่ มานี้ร้อย อ่ะเฮ้ย แล้วก็เสร็จพวกนี้อย่าไปเอาอย่าไปเล่นฮะ ไม่ดีครับไม่ดีไม่ดี <laughs> เออ แล้วก็เราจะเข้าไปดูตัวเกมกันเถิด จัดไปเราจะเข้าไปเซิร์ฟฟาร์มละ เพราะเซิร์ฟนี้ไม่มีเพลงนะผมเงียบกริบนึกว่าป่าช้า อ่า map พี วี พี หนึ่งต่อหนึ่งครับผมมีอยู่ประมาณ ห้าเซิร์ฟไม่ใช่ประมาณนะฮะเรื่องจริงผ่านจอ โอ้ไหนบอกห้าสิบคนขึ้นไงคน on ไม่มีคนเล่นเลยอ่ะอ่ะเฮ้ย ศูนย์คน ลองให้ได้ไหม เอ่อส่วนใหญ่คนน่าจะไปยิงที่ ฟาร์มหรือเปล่า เออ เออทำไมมันนานจังเนาะ อืมมันค้างหรือเปล่า ล่าสุดหลุดไปแล้วทั้งเกมเฮ้ยเอาอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะ เซิร์ฟพรีเมียมฟาร์ม อ่ามาแล้วโอ้ไม่มีคนเลยอ่ะ แล้วก็ไม่มีแล้วนะฮะอันนี้ก็ศูนย์บาแบ อ่าเรามาดูการฟาร์มก่อนแล้วกันอะซึ่งคนอย่าเพิ่งไปสนใจเพราะว่าไม่มีใครเล่นเลยตอนนี้ อาจจะเป็นวางเวลานะ นี่อ่าอันนี้คือของตามระดับความแรงนะฮะ อืมประมาณนี้เลย เด็กก็เข้ามายิงกูสิ เฮ้ยตุดๆเขาก็ได้นะ เฮ้ยไม่ใช่นะมั้ง เฮ้ยมาแล้ว เดี๋ยวเบาเสียงเกมแป๊บ อ่ะเซิร์ฟนี้มี option อ่า ปรับปรับปรับปรัมปัม นี่ปรับปุ่มครับผม เราชอบสีแดงฮะ แดงเขียวอันนี้คืออะไรไม่รู้ ช่างมันแล้วกัน ปุ๊บบ้า อันนี้อยู่ใน safe safe zone ฮะ ของเซิร์ฟนี้อ่าแม็กมันก็ขาย แพงอยู่พอสมควร จี ซี นี่ก็เอ่อระบบการเติมผมไม่รู้แฮะเดี๋ยวผมให้ดูตอน ไหนสักทีหนึ่ง อ่านี่เราไปฟาร์มบอสดูฟีฟาร์ มาไม่ค่อยมีอะไรฮะ ดีจริงๆเลยไปฟาร์มบอสลืมเก็บของอัตราการ drop ของบอสมันก็จะประมาณอ่า อืมตั้งแต่ฟาร์มมาก็ได้แต่ของระดับล่างนะ ไม่ได้ระดับเอ่อ very rare ได้แต่ rare item อืมนับเป็น rare ไหมนะ แลลีแลลีแลยิงให้ดูก่อนแล้วกันนะ ว่า เอาสองตัวพอละ เดี๋ยวไม่มาตรงนี้คือจุดยิงนะฮะสบายสบาย ตัวสองตัวพอแค่นี้แหละให้ดูแค่นี้แหละ อันนี้ก็ได้ทำการยิงบอสแล้วนะครับผม ใช้เวลาหลายแม็กอยู่พอสมควรนะฮะ damage ปืนตอนนี้ยี่สิบเจ็ดนะฮะฟาร์มปืนช้าหน่อย โอ้ยเมื่อไหร่จะตายน่ะ นี่เรียบร้อยฮะ ของที่เราได้ก็คือระดับ อ่าธรรมดาธรรมดา โอ้ย โอ้ my god บอสบัก ทะลุหิน เฮ้ย นี่มันปีกผีเสื้อนี่นะไม่มีอะไรดีเลยจ้าครับผม สองตัวที่เราฟาร์มมานี่มันคืออะไรกันประมาณนี้ครับผม อ่าการฟาร์มบอสแล้วแต่ดวงเลย แต่ว่าคนมันเริ่มเล่นน้อยแล้วอะ เราไม่ได้มาโปรโมทขนาดนั้น เขาไม่ได้จ่าย เราพูดตามความจริง ไม่เคยไปเล่นยิงคนนะ เพราะว่าไม่มีคนให้ยิง <laughs> พอเล่นเมื่อวานตอนประมาณอ่า ห้าทุ่มเฮ้ยสี่ทุ่มเนี่ยประมาณนี้ มันเลยไม่มีคนให้เล่นยิงเลย ตอนนี้ก็ <laughs> เวลาที่ผมเล่นนี่คือประมาณ เกือบทุ่มฮะ ไม่มีคนเล่นเหมือนกัน <laughs> โอ้คนออนห้าสิบเอ็ดคนนี้มาหลอกกันชัดๆ เฮ้ย เฮ้ย หรือว่ามันไม่เข้า ไม่รู้ว่างง ได้เวลาเก็บของ มีไม่กี่อย่างเอง ไม่กี่ชิ้น โถชีวิตช่างน่าเศร้าซะเหลือเกิน หรือว่าคนมันเล่นเยอะแต่ว่าเราเล่นไม่ครบเวลามันเลยปิดบังไม่เห็นคนเล่น ผมก็สงสัย ได้แต่คิดและก็สงสัย เอาไปดูดีกว่า ว่ามันเข้าได้หรือเปล่า เพราะว่าเขาได้บอกแล้วว่าคนออนห้าสิบเอ็ดคนในตอนนี้ แต่ว่าเราไปดูอีกทีห้าสิบสองคน คือเราหรือเปล่า นี่เขาทำตั้งต้นไว้ เราไปดู อ่า เอ้ย อะไรอ่ะ อ้าว เฮีย อะไรอย่างวะนี่ เอาผิดอัน เรียบร้อย หนึ่งชั่วโมงสามนาที เราเข้ามาดู อ่า โอ้ย เดี๋ยวกดผิด ดูใหม่สิ ว่า คนมันเล่นน้อยจริงๆใช่ไหม ห้าคนนี่นะ แล้วจะไปเล่นอะไรกันครับ แมป พี บี ไม่มีคนเลยอ่ะ โอ้เอ้ย โอ้เอ้ย ไม่หนุกเลยอ่ะ ไม่มีคนเล่นด้วย ประมาณนี้ อืม แมป พี บี ก็ เอ่อ ก็เป็นแมป พี บี นั่นแหละนะ คิดอะไรมาก อืม ถ้าเราเข้ามาสักพักจะมีคนเข้ามาเล่นด้วยป่าวะ ไม่มีหรอก เฮ้ย น่าเศร้าเหลือเกิน นี่ก็คือกลุ่มฮะ กลุ่มตอนนี้น่าจะ อ่า อืม มีเช่า ห้อง ไม่เห็น จะเหลือศูนย์คน ยังจะยังคงเปิดจะเหลือศูนย์คน โอ้โห ยิ่งไปแล้วเกมค้าง อืม นี่คือเซิร์ฟกลุ่ม เอ้ย นี่คือกลุ่มของเขาฮะ แต่ว่ามีคนเล่นแล้ว ทำยังไงดี แล้วก็เรามาเล่นกันเถิดนะ เอาตามนั้นนะฮะ ก็ประมาณนี้เซิร์ฟนี้ ยังไม่มีคนเล่นนะฮะ คนหาย คนหายเพราะขายตรงฮะ เดี๋ยวเข้า พี พี ดูกัน เซฟโซน สวัสดีฮะ ไม่เห็นเสียงใครเลย คนเล่นไปไหนกันหมดครับ เหงามากๆเลย เฮ้ยโห ชื่อรังแสงซะด้วย ทำไม มันไม่ได้ยินเสียงใคร หรือว่า เออ เออ เออสัปดาห์นี้ก็มีประมาณนี้นะครับผม โอ้โห ส่วนใหญ่เขาน่าจะเล่นใน safe zone กันชัวร์เลย เพราะที่อื่นไม่มีใครเล่นกันแล้ว หายหายหมดครับ เขาดักยิงกันตรงนี้กันเอง ธรรมดามากเลย เรียบร้อย ประมาณนี้ครับผมเซิร์ฟนี้ ออนกันไม่เยอะมาก ตัวสีด้วย สุดยอดไปเลย วันนี้ก็ทุ่มยี่สิบนะ โอ้ คนก็ยังไม่มีครับ ศูนย์ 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 นี่คือ safe zone นะ เซิร์ฟนี้ก็ประมาณนี้ครับผม บ๊ายบาย